สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช
มันไม่มีเงินในในระบบ ก็ไม่รู้จะแจกเงินสดให้ได้ยังไง ก็เลยบอกว่าแจกเป็นเงินดิจิตอลไปก่อน ให้แต่ละคนเนี่ย รับไปคนละหมื่น แล้วก็สามารถใช้จ่ายได้ในพื้นที่นะจำกัด <laughs> ไอ้ตรงนี้แหละ ที่ จะพาให้ชิบหายครับ พอมาตอนนี้นะครับ ไอ้พรรคเพื่อไทยนี่ ก็หาเสียง ว่าจะให้เงินดิจิตอลไอ้เงินดิจิตอลคือเงินนั่นแหละ <laughs> แต่ก็พูดให้มันเท่ๆหน่อยนะว่าเป็น digital wallet นะแต่สั่งซื้อของสินค้าท้ายสุด มันก็เหมือนแลกชิปนั่นแหละครับแทนที่จะแจก เป็นเงิน ก็แจกเป็นชิปไง เวลาคนมาเล่นเดิมพันน่ะ สมมติว่าคนไปเข้าบ่อนพนันใคร จองโรงแรมนะที่พักนะ จะได้ มีบัตรกำนัลเป็นชิปเงินสดสำหรับเข้าคาสิโนสมมติ หนึ่งหมื่น บาทอะไรอย่างเงี้ย ก็คือหลอกให้ไปเล่นการพนันนั่นแหละคนเดินทางไปบ่อนคาสิโนนะครับ นะ จองแพ็กเกจไป นะครับ จะได้รับชิป นะเพื่อที่จะ สามารถเข้าไปเล่นการพนันในคาสิโนได้ก็เหมือนกัน เออ วันนี้นะไอ้ดิจิตอลเงินเนี่ย ก็คือ มันไม่มีเงินในในระบบ ก็ไม่รู้จะแจกเงินสดให้ได้ยังไง ก็เลยบอกว่าแจกเป็นเงินดิจิตอลไปก่อน ให้แต่ละคนเนี่ย รับไปคนละหมื่น แล้วก็สามารถ ใช้จ่ายได้ในพื้นที่นะจำกัด <laughs> ไอ้ตรงนี้แหละ ที่ จะพาให้ชิบหายครับ เพราะว่าคนส่วนใหญ่นะผมเชื่อนะว่ามันคง เอาแลกเป็นเงินสด ในราคาที่อาจจะ แปดพัน เจ็ดพัน ก็แล้วแต่นะเพราะว่าถือเงินสดออกไปเนี่ยมันไปนอกพื้นที่ได้ละ แต่ถ้าใช้เงินดิจิตอล นะครับจะต้องบังถูกบังคับไปใช้เฉพาะในพื้นที่จำกัดใช่ไหม มันใช้ซื้อจับจ่ายใช้สอยได้ในพื้นที่จำกัดเนี่ย ผู้คนก็ ในหมู่หมู่บ้านบางหมู่บ้านที่มันกันดารเนี่ย นะ มันจะไม่มีสินค้าอะไรคุณช้อปปิ้งนักหนาเชียวใช่ไหม ดังนั้นกูแลกเป็นเงินสดดีกว่า แล้วก็เอาเงินสดนะ เข้ามาเที่ยวในเมืองกรุง ใช้จ่ายนะจาก หนึ่งหมื่น อาจจะยอมแลกมาแค่ แปดพัน เจ็ดพัน ก็ยังได้ใช่ไหมครับ ใช่ไหมเพราะว่าไอ้ดิจิตอลเนี่ยมันบังคับให้ใช้ในรัศมีไม่กี่กิโลเนี่ยมันเอาไปซื้ออะไรไม่ได้หรอก นั้นเผลอๆหนึ่งหมื่นนี่ซื้อไป สองสามพัน ก็แทบจะไม่มีอะไรให้ซื้อใช่ไหม ดังนั้นไอ้คนไทยไม่ต้องห่วงครับเรื่อง แปรรูปนี่เก่งอยู่แล้ว ก็จะเอาไปขึ้นเงินกับร้านค้า ขอแลกเป็นเงินสดแทน ร้านค้าก็เอาดิยังไม่ทันไรกูได้กำไรแล้วเนี่ยเพราะยังไงกูก็ไปเคลมกับรัฐบาลได้เนี่ย ใช่ไหมเพราะร้านค้ามีสิทธิ์ไปเคลมกับรัฐบาล แต่ประชาบ้านมีสิทธิ์แค่เอาเงินดิจิตอลไปซื้อสินค้า แต่ในหมู่บ้านที่มันมีอยู่เนี่ยมันไม่มีสินค้าให้คุณซื้อเท่าไหร่หรอกครับดังนั้นง่ายสุดคือขอแลกเป็นเงินสด แล้วก็พกเงินสดใส่กระเป๋า นะครับออกไปนอกพื้นที่ตอนนี้จะซื้ออะไรก็ได้เนี่ยครับ อ่าเห็นไหมโธ่ อ้าวต่อนะ เกิดอะไรขึ้นวะ อืมทำไม Facebook มันแห้ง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  นะอันนี้อ้าว วันนี้นะครับสถานการณ์บ้านเราในวันนี้นะครับ เรามีหนี้อยู่ สิบจุดห้า ล้านล้านบาท นะครับถ้าเกิด คำนวณที่ จี ดี พี สิบหก ล้านล้านนี่ก็ถือว่าประมาณ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ นะแต่ลืมนะว่า กฎหมายประเทศไทยเนี่ย ให้รัฐบาลสามารถกู้ได้เต็มเพดานวงเงินก็คือ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี นะแต่ว่า จี ดี พี ประเทศนี้ถูกตั้งไว้ที่ สิบหก ล้านล้าน นะครับแต่ปัจจุบันนี้ จี ดี พี ประเทศไทยนะครับไม่น่าจะถึง สิบหก ล้าน น่าจะประมาณ สิบห้า ล้านล้าน นั่นก็แสดงว่า ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ใหม่มันอาจจะทะลุเกิน หกสิบห้า ไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วซึ่งเป็นเรื่องที่ผิดวินัยทางการคลังมาก นะ นี่เป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายนะ นะเพราะว่ามันมีการกำหนดเพดานว่ารัฐบาลจะสามารถกู้ได้ ไม่เกิน หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี นะจึงมีการพยายามแก้ กฎหมายขยายเพดานหนี้ นะแก้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ แต่วันนี้ จี ดี พี มันตกครับ เมื่อ จี ดี พี ตกเปอร์เซ็นต์มันก็สูงขึ้น มันก็ทะลุเพดานไปจนได้นะครับ ดังนั้น ผมประมาณการว่าขณะนี้นะครับ หนี้สาธารณะหนี้ภาครัฐเนี่ยมัน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้ว ซึ่งเป็นเรื่องที่ผิด ผิดวินัยทางการคลัง จึงจำเป็นจะต้องมีการ แก้กฎหมายขอขยายเพดานเงิน นะ นี่ครับ วันนี้เงินหมดกู้เพิ่มก็ไม่ได้ อย่าลืมนะว่า ปีงบประมาณใหม่เนี่ย เราเห็นไหมว่ารัฐบาลเนี่ย จัดงบประมาณขาดดุลมาตลอดต่อเนื่องตั้งแต่สมัยยิ่งลักษณ์ นะครับ ยาวมาเรื่อยจนทุกวันนี้ เราจะมีการกู้เพิ่มทุกปี จำได้ไหมว่า ปีที่สมมติปีที่ผ่านๆมานี่ เราเคยตั้ง งบประมาณไว้ สามจุดสอง ล้านล้าน นะครับนะ แล้วเราก็ประมาณการว่า เราจะ เก็บ รายได้เข้ารัฐได้ยี่ สองจุดห้า ล้านล้านใช่ไหมครับ แต่งบประมาณที่ตั้งไว้ คือ สามจุดสอง ล้านล้านเนี่ย มันก็ขาดอยู่ประมาณ เจ็ดแสนล้าน ก็เลยต้องออก ต้องกู้ครับ ก็กู้ เจ็ดแสนล้านจำได้ไหมครับ นะครับ แล้วเผอิญนะครับ มันมีปัญหาเรื่องโควงโควิดอีก จึงต้องมีการออกพรบเงินกู้จำได้ไหม แล้วมีการออกพรกเงินกู้อีกไม่รู้กี่ครั้งเลยครับ เพื่อมาชดเชยเยียวยาต่อสู้โควิด ฟื้นฟูเศรษฐกิจอะไรก็แล้วแต่นะครับ เออ นั้นเราเห็นว่ายุคในประยุทธ์นี่ มีการออกพรพรพรกนะครับ เงินกู้ ในกลางสมัยเนี่ยเยอะ กู้ที่ห้าแสนล้านหรือไม่กู้ที่อีกหนึ่งล้านล้าน นี่แหละคือเหตุผลทำให้หนี้ประเทศเราเนี่ยที่ สมัย ยิ่งลักษณ์มีอยู่หกล้านกว่าเนี่ย ทะลุพรวดมา สิบจุดห้า ล้านล้านนะเวลานี้ไง ก็นี่แหละมันคือสาเหตุตรงนี้ เออ อ้าว ดังนั้นวันนี้ กู้ก็ไม่ได้ รัฐบาลก็รักษาการอีก เงินก็ไม่มีครับ ทำไงครับ ตัดที่พ่อ จะรออะไรอยู่ล่ะครับ เออ วิษณุบอกว่า จี ดี พี ไทยดีขึ้นครับ โหไปเชื่ออะไรไอ้เหล่ ไอ้นี่มันจะไปรู้เรื่องอะไร มันศรีธนญชัยนะครับ นะ สมมุติว่านะครับ จี ดี พี ประเทศไทยนะครับ มันเคย สิบเจ็ด ล้านล้านเนี่ย นะครับ พอวันหนึ่งครับ มันตกมาเหลือ สิบหนึ่ง อะไร สิบสี่ ล้านล้านใช่ไหม อย่าลืมนะว่ามันหายไปตั้ง สามล้านล้านนะ ดังนั้นพอวันปีหนึ่งนะ มันขยับขึ้นมาเป็น สิบสี่จุดห้า เนี่ย มันก็เหมือน จี ดี พี โตขึ้นนะ แต่มันโตจาก พื้นฐานของการติดลบนะ เออ ไม่ได้ดูว่า เฮ้ย เราเคยมี จี ดี พี สูงสุดเท่าไหร่ แล้วตกมาแล้วเท่าไหร่ แต่พอขยับขึ้นหน่อย ขี้โม้เลยนะครับ คุยทันทีเลย ทุย <laughs> เออนะแล้วยุคนายประยุทธ์นี่เป็นยุคที่สร้างหนี้สินเยอะที่สุดนะครับจนวันนี้เต็มวงเงินแล้ว อ่ามันกระทบกับค่าใช้จ่ายภาครัฐนะวันนี้กูรู้ว่าวันนี้นะรายจ่ายภาครัฐเฉพาะเงินงบประมาณที่จ่ายกับบรรดาเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ย ปีละ หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านล้านบาทนะครับ หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านบาทนี่เป็นเงินที่จ่ายกับเงินเดือนข้าราชการ ค่าใช้จ่ายภาครัฐสวัสดิการสวัสดิการนี่ครับ มันเท่ากับ สามสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของงบประมาณแผ่นดินนะ ยังไม่ได้นั้นทำอะไรนะเงินรายได้ของภาครัฐเนี่ย ก็ต้องกันไว้แล้วครับ หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านล้าน เพื่อจะเอาไว้ใช้จ่าย ครับ แล้วเฉพาะนะปีเจ็ดสิบนี่ครับ จะมีข้าราชการเกษียณนะครับ แล้วก็ต้องรับบำนาญบำเหน็จเนี่ยเราจะมีค่าใช้จ่ายเฉพาะวงเงินบำนาญประมาณ ห้าแสนล้านนะครับ <laughs> ฟังแล้วขนหัวลุกยังพี่น้อง นี่ นะ เอา ทีนี้นะ เมื่อประเทศเราเนี่ย มันหนี้ท่วมขนาดนี้เนี่ย อ่าแล้วก็ยังหนี้ทะลุ รายได้ประเทศก็ไม่มี ดังนั้นการจัด อันดับเครดิตของประเทศนะครับ เราเป็นประเทศที่อะไรครับไม่ได้เป็นประเทศที่มีเครดิตดีนะ ใช่ไหมประเทศที่ร่ำรวย แน่นอนครับเครดิตดี เวลากู้ ก็จะได้ดอกเบี้ยต่ำ และหาแหล่งเงินกู้ได้ง่ายใครก็อยากให้กู้เพราะอะไรเพราะว่าเครดิตประเทศดี แต่ประเทศไทยวันนี้นะครับหนี้ท่วมหัวมันเลยทำให้เราถูกลดอันดับเครดิต ในสายตาของประชาคมโลกเนี่ยวันนี้เราจะกู้ใครก็กู้ไม่ได้เขาไม่ปล่อยเงินกู้ให้ มันก็เลยเป็นที่มาว่ารัฐบาลจึงอาศัยการออกพันธบัตร แล้วก็ขายกับสถาบันการเงินนะครับ เห็นไหม วันนี้เราจึงเน้นการกู้ภายในประเทศเยอะ เพราะต่างชาติไม่ยอมปล่อยกู้ให้เราแล้ว เออ <laughs> นะแล้วก็มี ข่าวมาใช่ไหมว่า ไอ้พันธบัตรรัฐบาลเนี่ยถึงกำหนดไถ่ถอนแล้วก็ไม่ยอมไถ่ ใช้การต่ออายุ <laughs> และก็ไม่ได้จ่ายดอกเบี้ยด้วยเห็นไหมสถาบันการเงินมันถึงตอนนี้บักโกรกอยู่ไงจะล้มไม่ล้มแหล่ เออ อ่ะวันนี้จะกู้ใครก็กู้ไม่ได้ถึงกู้ได้ก็ดอกเบี้ยแพงก็สู้ไม่ไหว รัฐบาลไทยคุณจะเห็นว่าเน้นการออกพันธบัตร กู้จากสถาบันการเงินนี่ไอ้สถาบันการเงินในประเทศไทยเนี่ย ปล่อยกู้ให้ประชาชนเนี่ยแม่งก็ไม่ใช้กัน <laughs> แล้วก็เลยปล่อยกู้ให้รัฐไง เพราะคิดว่าการปล่อยกู้ ให้กับรัฐบาลนี่จะปลอดภัยที่สุด นะครับ นะเพราะยังไงรัฐบาลก็ต้องหาเงินมาจ่าย แต่ปล่อยให้เอกชนเนี่ย มันเสี่ยงแล้วตอนนี้สถาบันการเงินก็เริ่มไม่ไหวแล้วเพราะหนี้เน่าเยอะเหลือเกิน ก็เลย เน้นการซื้อพันธบัตรจากรัฐบาล แต่เผอิญรัฐบาลชุดนี้ก็ดันมีปัญหาเรื่องของรายรับนะครับ ไม่มีเงินมาไถ่ถอนพันธบัตร นี่ไงผมถึงบอกระวังให้ดีเถอะมึง สถาบันการเงินเนี่ยครับ นะรับฝากเงินมาจากประชาชนก็มีต้นทุน นะครับ หรือว่ากู้มาจากต่างประเทศก็มีต้นทุน แล้วยังเสือกเจอต่างประเทศขึ้นดอกเบี้ยด้วยไปไงครับต้นทุนเงินที่กู้มาจากต่างประเทศเนี่ย มันดันมีดอกเบี้ยสูงกว่าดอกเบี้ยที่ในประเทศ และการเอาไปซื้อพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยดอกเบี้ยต่ำมีความมั่นคงก็จริงแต่ว่าดอกเบี้ยต่ำมันเลยทำให้สถาบันการเงินกำลังขาดทุนนะครับ สถาบันการเงินก็ต้องเอาพันธบัตรเอามาเล่ขาย เพื่อจะเพื่อจะต้องการเสริมสภาพคล่องนะเพราะกระแสเงินสด ในสถาบันการเงินของประเทศไทยเนี่ยมันก็ไม่ได้มีเยอะแยะ ใครจะเก็บเงินไว้ทำไมใช่ไหมเพราะว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ที่สถาบันการเงินระดมเข้ามาเนี่ยมันมีต้นทุนคือต้องจ่ายดอกเบี้ยเขาจึงจะเป็นมีเงินมาระดับหนึ่งไว้แค่หล่อเลี้ยงสภาพคล่อง บางส่วนต้องรีบปล่อยกู้ต่อ เพื่อจะทำกำไรและเอาเงินกำไรนี้มาใช้ในการบริหารจัดการ นะครับแต่พอ รัฐบาลมีปัญหา สถาบันการเงินก็มีปัญหาตามนะครับ วันนี้อันดับเครดิตของประเทศไทยจึงถูกตกมาไม่รู้กี่อันดับแล้วนะตอนนี้เป็นประเทศที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงที่จะ เข้าสู่สภาวะล้มละลาย ตามศรีลังกาตามเวเนซุเอลาหรือตามหลายๆประเทศที่ ล้มละลายจนต้องเอาสมบัติชาติเอามาขายครับ นะ นะครับหนึ่งในเงื่อนไขที่เราได้เคยทำไว้กันการขายปตท.จำได้ไหมขายสนามบินขายการบินไทยขายสารพัดหมดเพราะอะไรก็นี่แหละครับ วันนี้ประเทศไทยได้จะกู้เงินได้อีกครับ เราจะอะไรขายแล้วเหลือการไฟฟ้า ประปา มีอะไรครับที่จะขายได้ เออ เห็นไหม พักชำระหนี้สามปีแบงค์ไม่ล้มเลยก็นี่ไงไอ้นักการเมืองก็บอกว่าจะพักชำระหนี้พักชำระหนี้ไอ้หอกหัก นะครับ เป็นหนี้ก็ต้องใช้สถาบันการเงินเขามีค่าใช้จ่าย จะอยู่ให้ พักชำระหนี้แล้วแบงค์ไม่เจ๊งได้ไงนักการเมืองก็พูดไปเรื่อยแหละครับ นะครับ นะว่าให้พักชำระหนี้ช่วงเคอะไรนะ ช่วงอะไรโควิด นะครับให้พักชำระหนี้ครับสถาบันการเงินจะตายเอาดิครับเพราะกูมีต้นทุนกูต้องเลี้ยงต้องจ่ายเงินเดือนพนักงาน แต่ว่าเงินกู้ที่ปล่อยออกไปเนี่ย ถูกดึง นะครับดอกก็ไม่ได้เงินต้นก็หาย มันจะอยู่รอดได้ไงล่ะครับนะครับนี่ครับ นักการเมืองบอกแล้วแม่งพูดไปเรื่อย นะมันก็หาแต่เสียงนะ นะเหมือนกับประกาศวันหยุดชดเชยเนี่ย มันไม่รู้หรอกว่าโรงงานเขาจะเจ๊ง แล้วแรงงานที่ทำเป็นรายวันเนี่ยอยู่ๆมึงประกาศเป็นวันหยุดนี่เขาจะแดกอะไรเพราะเขาทำงานรายวันใช่ไหมใช่ไหมไอ้นักการเมืองก็ประกาศวันหยุดชดเชยแล้วส่งเสริมให้คนไปเที่ยวมึงจะไปเที่ยวได้เงินมันไม่มี นี่ไงคือนักการเมืองที่แม่งโง่เง่าเต่าตุ่นนี่ครับ มันก็แค่หาเสียงมันก็ประกาศไปมั่วแหละครับโดยที่ไม่รู้ว่ามันสร้างผลกระทบมากมายมหาศาลกับประเทศนี้ขนาดไหน เออวันนี้นะฝีมันใกล้แตก นะเลยต้องเริ่มตัดเบี้ยคนชราก่อน เพราะคนชราไม่มีปากไม่มีเสียง <laughs> ใช่ไหม คนชราคงไม่ออกมาประท้วง <laughs> ก็เลยตัดเบี้ยคนชราก่อนแล้วกันเพราะคนพวกนี้ออกจากบ้านแทบไม่ไหวนะครับ นะถ้ามาต้องลูกหลานหามมาเนี่ย ดังนั้นเป็นกลุ่มที่อ่อนแอที่สุด นะรัฐบาลไม่กล้าตัดงบทหารหรอกกองทัพเดี๋ยวแม่งโดนยึดอำนาจ ก็เลยไปรังแกคนที่อ่อนแอ นะไปตัดงบคนละหกร้อยห้าร้อยซึ่งคนชราหลายๆคนนี้นะเขาอยู่ได้ด้วยเงินจำนวนขนาดนี้มึงยังไปตัดเขาลงนะแทนที่จะไปตัดงบซื้ออาวุธ <laughs> หรือไปตัดเงินเดือนสว ตัดเบี้ยประชุม ตัดสวัสดิการค่าเดินทางนักการเมืองทุกคนต่อไปก็เดินทางเข้ามาต้องห้ามนั่งเครื่องบินให้นั่งรถไฟอะไรแบบนี้ แทนที่จะไปประหยัดตรงนั้นเสือกมาแกงรังแกคนแก่ไงเห็นไหม โธ่เออ อ้าว นะดังนั้นไอ้นโยบายของไอ้พรรคเพื่อไทยเนี่ย ที่ว่า จะแจกเงินหนึ่งหมื่นเนี่ยครับ มันจะต้องใช้เงินประมาณ หกแสนล้าน กูถามหน่อยนี่ว่าจะเอามาจากไหน เออ จะเอามาจากไหน กู้ดิครับ <laughs> แล้วจะกู้ได้ยังไง ในเมื่อวันนี้ มันเต็มเพดานวงเงินครับ นะอาจจะหัวเส ก็คือแจกเงินดิจิตอลไปก่อนไง เพราะเงินเงินจริงๆไม่มีก็เลยอ้างว่าตั้งวงเงินไว้หกแสนล้าน นะครับเพื่ออะไร เพื่อที่จะ ให้คนเอาเงินไปใช้จ่ายหกแสนล้านนี่ เงินจำนวนนี้มันก็จะไปคำนวณ จี ดี พี ครับ เพื่ออะไรครับเพื่อ จี ดี พี ขยับขึ้นเพื่ออะไรเพื่อให้เกิดช่องว่างในการกู้ไงครับ <laughs> นะไอ้ลูกไม้ตื้นๆแบบนี้หมาก็คิดได้นะครับ วันนี้นะครับวงเงินนะครับในการกู้มันเต็มวงเงิน ใช่ไหมความจริงก็แจกเงินเลยก็ได้แต่ไม่มีเงินก็เลยอ้างว่าเป็นเงินดิจิตอล คือเหมือนกับยืมเงินในอากาศมาใช้ก่อนให้ประชาชนเนี่ย เอาไปจับจ่ายใช้สอย ก็เหมือนปล่อยเครดิตนะร้านค้าก็ ขายของได้ ร้านค้าจะโดนอะไรโดนโดนแวตนะครับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ <laughs> รัฐบาลก็จะ ได้แวตก็มีรายได้เข้ามา แต่เป็นรายได้จากเงินที่แจกเหมือนที่ไอ้ตู่ทำนั่นแหละ แต่ว่าถ้าเกิดการคำนวณ จี ดี พี คือ เงินที่จับจ่ายใช้สอยในประเทศนี้เอามาคำนวณเป็น จี ดี พี หมดมันอยากจะทำให้ จี ดี พี ขยับขึ้นมาเป็นสัก ห้าแสนล้านก็อาจจะได้ จี ดี พี ขยับขึ้นมาห้าแสนล้านหรือสองเท่าก็อาจจะเป็นสิบเจ็ดล้านล้าน นั่นก็หมายความว่า ไอ้เพดานเงินที่มันชนเงินกู้อยู่เนี่ยมันอาจจะมีแกป มีแกปให้กู้ได้ไงเพราะว่า จี ดี พี ขยับแล้วไง <laughs> เห็นไหมโธ่ไอ้พวกนักเศรษฐศาสตร์ขี้กากพวกนี้ทำไมผมจะไม่รู้ทันสันดานมัน นะก็เลยอ้างเป็นเงินดิจิตอลก่อน พอท้ายสุดพอมีช่องว่างในการกู้เงินได้เพราะสร้างดีมานเทียม นะครับสร้างอุปสงค์อุปทานเทียมขึ้นมาเนี่ยทำให้ตัวเลข จี ดี พี มันสูงขึ้น ก็ทำให้ สามารถลดเพดานนะครับเปอร์เซ็นต์ลงมาอาจจะเหลือสัก หกสิบจะได้กู้ได้ใหม่ <laughs> เห็นไหมโธ่ มันไม่มีหรอกประเทศไหนครับสร้างชาติโดยการแจกเงินนะครับ เออ นะ ดังนั้นไอ้โครงการนี้ จึงเป็นโครงการที่เพ้อเจ้อเพ้อฝัน และอาจจะสร้างหายนะให้กับประเทศนี้ นะ อาจจะยิ่งพายประเทศนี้ลงเหวลึกไปอีกเพราะลำพังหนี้ที่มีอยู่ณปัจจุบันนี้นะครับ คุณรู้เปล่าว่าต้องใช้เวลา ในการชำระหนี้ ร้อยปีนะครับ ร้อยปียังใช้ไม่หมดเลยนะครับ ที่หนี้ที่มีอยู่ปัจจุบันนี่สิบล้านล้านนี่นะถ้ายังชำระในอัตราขนาดนี้นะ เฉพาะวันนี้นะเราต้องจ่าย เราต้องจ่ายเงินนะครับคุณรู้ไหมว่าวันเท่าไหร่ เอาใครรู้มั่ง วันนี้เราต้องจ่ายเงินกู้วันเท่าไหร่ครับ ดอกเบี้ยเงินกู้ รู้ไหม ที่เราต้องจ่ายทุกวันทุกวันนี้ คนเราอาจจะไม่รู้นะว่าวันนี้เรามีเงินอยู่สิบล้านล้านทุกคนอาจจะรู้สึกเฉยไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่คุณรู้ไหมว่า วันนี้ถ้าเราคำนวณนะครับ เราจะต้องจ่ายดอกเบี้ย วันละหกร้อยล้านบาท เยอะไหม ไอ้เงินตรงนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราไม่มีหนี้เราก็ไม่ต้องเสียวันละหกร้อยล้านใช่ไหมครับแต่เพราะเรามีหนี้ไงครับ เราจึงจำเป็นต้องจ่ายดอกเบี้ยให้เขาไป
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright ที วี
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง YouTube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ